เสียงดังเลย ก็ให้กินแล้วไง เออ มาอ๋อ <laughs> มาดิมา มาไลน์มา เร็ว อีปลา <laughs> แมวตัวนี้ชื่อปลามาเร็วมาปลามา เออมา แก่ที่สุดอ่ะนี่หลายปีแล้ว สมัยก่อนแมวจรมี โอ้ยี่สิบสามสิบตัว แก่ตายไปหมดเหลือแค่ไม่กี่ตัวปลามาเร็วมา ปลา มาดิมา มาดิ มาปลามา ปลา ไปกินปลาใช่ไหม มาเข้ามาเร็ว เร็ว สองเดียวก็กินไม่เป็นหืม เอ้ยพี่เบิ้มไม่มาใช่วันนี้ไม่เห็นพี่เบิ้มเว้ย พี่เบิ้มไปไหนวะเนี่ย อืม ในตะกร้าก็มีกล้วยนี่นะ มาปลามา มาเร็ว มาดิมา